สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูสุนนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยเนื้อนมไข่นะคะ วันนี้คุณครูนำหนังสือภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ จะเป็นหนังสือค่ะเป็นหนังสือภาพมีคำคล้องจอง คุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เด็กๆดูรูปภาพแล้วฟังเสียงที่คุณครูอ่านประกอบนะคะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มเลยนะคะ หนังสือเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าไข่มีคุณค่า คนที่แต่งหนังสือเรื่องนี้ชื่อว่าวนิดา คนที่วาดภาพชื่อว่าปิติพร ขอเอ๋ยขอไข่ ใส่ไว้ในรัง เด็กๆจงนั่ง ฟังให้ดีๆ ในภาพนะคะก็จะมีไก่นะคะ แล้วก็จะมีไข่ เขาก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไข่ให้เด็กๆฟังนะคะ ครูจะบอกกล่าวเรื่องราวไข่นี้ ว่าไข่นั้นมีหลายอย่างด้วยกัน คุณครูนะคะ คุณครูคือคนที่ใส่แว่นตานะคะ คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องราวเกี่ยวกับไข่ คุณครูบอกว่าไข่มีหลายอย่าง มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ อย่างแรกไข่ไก่ ฟองใหญ่น่าขัน เปลือกสีนวลนั้น ดูช่างน่ากิน อันแรกเลยนะคะ ก็คือไข่ไก่ ไข่ไก่จะมีเปลือกสีเหลืองนวลๆนะคะ อีกทั้งไข่เป็ด รสเด็ดทั้งสิ้น ถ้าใครได้กิน ก็ต้องติดใจ ในภาพนี้จะเป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดก็มาจากแม่เป็ดนะคะ แม่เป็ดก็จะออกไข่มา เรียกว่าไข่เป็ด ไข่เป็ดจะมีสีขาวนะคะ ไข่เป็ดขาวผ่อง หนูต้องจำไว้ ไม่เหมือนไข่ไก่ ฟองใหญ่กว่ากัน ไข่เป็ดกับไข่ไก่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นไข่ไก่จะเป็นสีเหลืองนวล ถ้าเป็นไข่เป็ดจะเป็นสีขาว แล้วก็ไข่กะไข่ไก่จะเล็กกว่าไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดก็จะใหญ่กว่าไข่ไก่นะคะ ไข่นกกระทา ไข่ปลายิ่งมัน กินได้ทุกวัน คุณนั้นมากมาย ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีไข่นกกระทา แล้วก็มีไข่ปลา ไข่นกกระทากินได้ ไข่ปลาก็กินได้นะคะ อร่อย แล้วก็จะมีมันๆนะคะ รสมันจะมันๆ ไข่ปลามันจะมัน เขาบอกว่ามีประโยชน์หลายอย่าง ไข่นั้นปรุงแต่งพริกแพลงหลากหลาย ดองเค็มเก็บไว้ กินได้อีกนาน ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นการ เก็บไข่เอาไว้กินนานๆ การเก็บไข่เอาไว้กินนานๆก็คือเอาไข่ไปดอง ดองเสร็จแล้วก็เรียกว่าไข่เค็ม ไข่ต้มไข่ลวก พวกนั้นกินดี ไข่ทอดก็มี ดูสิน่ากิน ไข่นำไปประกอบอาหารได้หลายอย่าง เอาไปทำเป็นไข่ต้มได้ ทำเป็นไข่ลวกก็ได้ ทำเป็นไข่ทอดก็ได้นะคะ ยังมีไข่เจียว เคี้ยวแล้วนุ่มลิ้น ไข่ตุ๋นน่ากิน ทั้งสิ้นมากมาย ไข่ทำเป็นไข่เจียวได้ ทำเป็นไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ กินแล้วอร่อย คุณค่าไข่นี้มากมีรู้ไหม เมื่อกินเข้าไป ร่างกายเติบโต ประโยชน์ของไข่ก็คือ เมื่อเด็กๆกินไข่เข้าไป ร่างกายก็จะเจริญเติบโต ร่างกายแข็งแรงนะคะ ไข่มีประไข่มีโปรตีน วิตามินมากโข ไม่มีผอมโซ กินไข่ดีเอ่ย ในไข่จะมีสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน แล้วก็จะมีวิตามินนะคะ กินไข่เป็นประจำ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ทำให้ร่างกายแข็งแรง ดังนั้นเด็กๆจึงควรกินไข่นะคะ เอาละค่ะ คุณครูก็อ่านหนังสือให้เด็กๆฟังจบเล่มแล้วนะคะ เอาไว้เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ